ภาพนาทีที่นางสาวสุภัตราพลบูรณ์อายุ 26 ปี เดินทางขึ้นเขาช้างเผือกแต่ว่าพลัดตกระหว่างสันเขาลูกซ้ายสุดไปลูกกลาง ลงไปอยู่ที่ชั้น 2 ก่อนจะถึงจุดล่างสุด ซึ่งเป็นโขดหินแหลมขนาดใหญ่ ถูกเผยแพร่ผ่านทาง Facebook นะครับ โดยผู้ใช้ชื่อว่าชิชายาเป็นผู้นำมาโพสต์ เพื่อเตือนให้ระวังการท่องเที่ยวเชิงผจญภัย นางสาวสุภัตราประสบอุบัติเหตุเมื่อเวลา 17:30 น.ของวันที่ 31 มกราคม เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิช่วยเหลือขึ้นมาจากบริเวณข้างผา แต่ว่านักท่องเที่ยวมีบาดแผลขนาดใหญ่ที่ศีรษะ จึงต้องประสานเจ้าหน้าที่เดินทางเข้าไปรับตัว ขณะนี้ผู้บาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ICU โรงพยาบาลสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมนะครับ เบื้องต้นแพทย์ตรวจพบกะโหลกศีรษะยุบ ล่าสุดทางอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิโพสต์ผ่าน Facebook นะครับ ประกาศปิดการท่องเที่ยวและพักแรมบนเขาช้างเผือกตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ซึ่งประกาศฉบับนี้ถูกเผยแพร่หลังจากเกิดเหตุครับ